สำหรับ
ก็คิดว่าจะต้องมาลุย2+4พี่เพราะว่าละลายซับมันรายการแข่งมันน้อย
ปีนี้นี่วางเป้าเกี่ยวกับ2+4นี่อยู่ประมาณไหนตอนนี้ สถิติล่าสุดนี้ลงไป
92
92
เราก็อยากให้มัน อยากให้มันดีที่สุดอะพี่ถ้าสมมติมันลงตัวเมื่อไหร่มันก็จะดีแต่ไงมันไม่ทิ้งแน่นอนรถแข่งยังไงก็ต้องลุย
ครับ ดำเนินการ
ใช่เพราะตอนนี้ก็ไปบ้ารถ GPS ด้วย
อุ้ย
กูบอสกูจะทำให้เด็กมันดูเจ็บกูบอสกูจะทำให้พวกมึงดูเจ็บกูบอสกูแม่งโหดแม่งทุกอนูใครๆก็ต้องเรียกว่าลูกพี่แม่งทุกอนูเจ็บกูบอสกูจะทำให้เด็กมันดูเจ็บกูบอสกูจะทำ
วันนี้ จะพา FC มาดู Super Open แต่ว่า เอ๊ะ รู้สึกว่าจะมีตัวรถอยู่เยอะมากนอกจากเป็น Super Open แล้วมันจะเป็นรุ่นอะไรด้วยครับที่จอดอยู่เนี่ย
Super Open ที่สุดของอู่ละลายซับ
ครับ
2+4
อ่ะมี2+4 ด้วย
ใช่ครับ 2+4ทำปีที่แล้วทำแบบ ครึ่งๆกลางๆอยู่พี่ยังไม่ได้แบบว่าอะไรแบบเนี้ยคือยังไม่เจอ
แล้ววันนี้เนี่ยเราจะมาคุยกันในส่วนเรื่องว่าปีนี้เนี่ยช่างบอมเนี่ยใน2รุ่นนี้ระหว่างที่สุดของอู่ละลายซับแล้วก็ Open 2+4 เนี่ย
ครับ
ปีนี้เนี่ยวางแผนไว้ยังไงแบบไหนบ้างฮะ
ก็คิดว่าจะต้องมาลุย2+4พี่เพราะว่าละลายซับมันรายการแข่งมันน้อย
สำหรับ
นอกจากจะเป็นปลายปีอย่างเดียวใช่ไหมพี่
ครับ
ถ้า2+4อย่างเงี้ยรายการที่ทั่วไป NGO หรือนอกจาก NGO รายการอื่นเขาก็ยังมีใช่เพราะเขาจ้องจะไปแดกช่างคูณกัน
FMD อย่างเงี้ยนะ โอ้โห ใครๆก็ไม่รักช่างคูณอ่ะ
<laughs> พวก หยอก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 พวกกันพวกกัน
วีนี่เขาบอกว่าล่าสุดนี่คันใหม่ของเขานะฟ้าผ่าใช่ปะ
ฟ้าผ่าอีกแล้ว
ฟ้าผ่านี่น้องคนเล็กเลยนี่เขาบอกว่า
KR หรือว่าไง
เป็น KR นะ
เอาแล้ว
เขาบอกว่าจริงๆนะเขาต่อให้นานมากแล้วที่เขาใช้แดดตอนนี้กระบี่อยู่ในมือเขาแล้วสำหรับน้องฟ้าผ่าเป็น KR
แต่ผมชอบเขานะเขาขยันดีนะ
ขยันไหม
ไม่รู้ไม่ทำงานลูกค้าหรือไงทำแม่งกับรถตัวเองอาจารย์ นี่แหละดีโทรคุยกันประจำ
คือตั้งใจจะไปแดกช่างคูณเหมือนกันเถอะ
นะ
มีรถของใครยังไงบ้างคันไหนฮะ
<laughs> ก็มี2+4ก็มีเบนณัฐนนท์เสียยู8ริ้ว แล้วก็มีโกเฮงผักสด
ครับ
แล้วก็มี
อือฮึ
BSM อะไรแต่งจัดสภาพอยู่แถวนนท์
ครับ
ใช่แล้วก็มี มันจะเป็นรถใครอันนี้ก็จะเป็นพวกแอร์55มีทั้งหมด4คันครับ
แล้วก็มีของเบนซ์ณัฐนนท์แบบ
เบนณัฐนนท์เสียยู Super Open กับ2+4
โห
ใช่แล้วก็มีโกเฮงผักสดแอด55แล้วก็ นัด BSM
ครับ
พระราม 5
ซึ่งอย่างรถเสียยูรถเซเบนนี้ก็เรียกว่า FC ติดตามกัน
ใช่ใช่ใช่พี่
มากเลย
คือ
แล้ว
ซุปเปอร์อะตอนแรกอะ มันก็โอเคนะพี่มันก็วิ่งได้เพราะว่าไปวิ่งที่เจ้าเงาะก็ตอนนั้นก็วิ่ง57นะพี่นะทางลื่นๆก็ได้แชมป์มาใช่
ครับก็หวดแชมป์ไป อ่า
แล้วทีนี้ก่อนจะแข่งรถมันเหมือนว่ามันนานก้านมันรับไม่ไหวผมเบิ้ลก่อนที่จะแข่งบุรีรัมย์ก้านแม่งขาด
โอ้โห
ก็เลยหาเครื่องอื่นวิ่งให้เขา
ครับ
วิ่งเอาเครื่องแบบ2+4ที่เราจะแข่งเราก็ไม่ได้แข่ง2+4เลยเราก็มาหนุนประเก็นไล่นู่นไล่นี่ใส่ในโตเลย
ย้ายเครื่อง
ใช่ก็แต่รถเขาก็วันนั้นก็คือรถมันก็รถเขาก็ได้ที่หนึ่งนะ
อ่า ครับ ก็ยังเรียกว่ายังครองแชมป์ไป
ใช่ ใช่
อีกหนึ่งปี
ใช่ครับ
แล้วอันนี้ทำไมของแบบอะไรเยอะแยะไปหมดเลยฮะมีอะไรเนี่ย
อ๋อกำลัง
เอยโยอยู่ผมลุงเอครับ และก็พี่เต้าหู้แปดริ้วนะวันนี้เราจะพามาชมเครื่องมือหนึ่งตัวที่สำหรับช่างที่ทำรถ4วาล์วและรถแรงๆ
นะครับ
จะต้องมีนะฮะ
ครับ เป็นของ NK Racing
Compression Tester Kit นะฮะก็คือชุดเกจวัดกำลังอัด
สำหรับช่างนี่เลยที่กำลังทำรถแข่งรถใช้งานรถอะไรก็คืออยากไม่ให้มีปัญหา อยากจะรู้ว่าอัตราส่วนกำลังอัดเท่าไหร่
ในส่วนของการดีไซน์นะครับ เกจที่มี range นะครับถึง 400 psi เลยพี่กู้
ครับและมี2จังหวะมี2จังหวะก็วัดได้ แล้วก็มีของรถยนต์
และนี่จะเป็นสายพิเศษครับพี่ฮู้ที่ดีไซน์มานะเป็นสายแข็งนะฮะช่วยให้แรงดันนะครับ ไม่ไปเบ่งอยู่ในท่อพี่ฮู้แล้วก็ที่สำคัญนะครับ หัว ปลดนะครับทุกชิ้นนะครับเป็นหัวแบบสอนลมนะครับ สามารถที่จะเปลี่ยนแล้วก็ service ได้ในกรณีที่มันรั่วหรือเสียหาย
ตัวที่มีสอนเริ่มที่ดีกว่าคือว่าเวลาเราอัดไปแล้วเกมมันจะไม่ลง
ครับ นี่ก็เป็นเครื่องมือดีๆสำหรับปี 2025
ครับ
เอาไว้ใช้งานนะ ใครที่เล่นรถ 4 วาล์วอยู่ ลองสั่งซื้อไปใช้
ต้องมีแน่นอน
สนใจติดต่อได้ที่แฟนเพจ NK Racing หรือเฟซพี่เต้าหู้แปดริ้ว แล้วก็ลุงเอ็กนะครับ ลาไปก่อนเพียงนี้ไป Let's go
ถ่ายงานให้ dealer หรือนายทุนที่ฟิลิปปินส์
มีอะไรขายบ้างเนี่ยฮะ ที่
ก็คือหลัก
อันนี้ร้อนในเดือนนี้ใช่ไหม
ใช่ครับเนี่ยปีนี้แหละครับ
วางตลาดเดือนนี้ ครับ
ยังไงก็ต้องมีคือล้อบอมเอ็ก บอมเอ็กนี่ก็คือผลิตที่บริษัทเอตองอยู่แล้ว
ครับ
คือแล้วก็ มีล้อแม็ก ที่ผลิตที่ไทย แล้วก็จะมี เบาะบอมรังสิต
ครับ
มีสวิงอาร์ม มีงานปีเนียม
นี่มีแอนสวิงอาร์มี
ใช่ครับอันนี้คือ
รุ่นไหนยังไงบ้างฮะ
อันนี้ก็จะเป็น อันนี้จะเป็นเวฟ ตัวนี้จะเป็นเวฟ125ใช่ครับเป็นก็เป็นโลโก้เราแล้ว
ครับ
ก็เป็นเรดเดอร์
เรเดอร์
ใช่
อันนี้ก็เป็นเรเดอร์เหมือนกันใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเรดเดอร์แล้วก็อันนี้เหมือนกันแต่อันนี้แผงคอยไม่ใช่อันนี้เป็นแบบ
อันนี้ก็เป็นเว็บ
อันนี้เป็นแบบ แล้วก็มีพวกฝาข้าง
นี่ ถังน้ำมัน
มี ใช่ครับแล้วก็มี
อันนี้ถังน้ำมัน
เวฟ125
เออจริงปะเนี่ย
ใช่ครับ
เฮ้ยตลาด อุ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไม่เป็นไรพี่
ดีดีดี แม่งตอนแรกมองเป็นอะไรรู้ไหม
นี่ เป็นไรฮะ
มีโอ
มีโอยมึงเห็นอะไรเป็นมีโอไปหมด
อ๋อ มัน
นี่
เขาอยากได้งานปีเนียมไงพี่
ครับ
จริงๆก็มันไอ้นี่ก็เป็นหัวฉีดอย่างเงี้ย เขาอยากได้งานปีเนียมทางฝั่งนู้นก็เลยขึ้นไว้
แสดงว่าทางฟิลิปปินส์ก็กำลังจะเริ่มเล่นรถหัวฉีดกันแล้ว
ใช่ครับ
หลังจากที่แบบว่าเป็นขบูมานาน
ใช่ใช่เพราะนี้
นะ
อันนี้คือเป็นแบบแล้วเรากำลังจะผลิตเข้าไปฟิลิปปินส์ตอนนี้กำลังดำเนินการสั่งผลิตดูแบบออกแบบกันอยู่
ครับ
ก็จะเป็นพวกนี่ของเราหมดเลยพี่ พวกโลโก้พวกอะไรเงี้ยครับเป็นโลโก้ของเราเป็นอะไรหมดเลย
ครับ อันนี้ก็คือเตรียมตัวออกจะขายแล้ว
ใช่ อย่างพวกล้อเบาะ ท่อเราเข้าไปเวอร์ชันหนึ่งแล้ว แต่ตอนเนี้ยล้อที่เรากำลังทำใหม่เป็นตัวใหม่หมดเลย
ครับ
กล่องเปลี่ยนใหม่ แล้วก็ดีไซน์อะไรเปลี่ยนใหม่หมดเลย คือของที่จะเข้าไปฟิลิปปินส์คือเป็นดีไซน์ใหม่หมดเลย
เป็น new design เลย
ใช่ใช่ครับ คือกำลังคิดกำลังออกแบบอยู่อะไรเงี้ยครับ
นี่ชอบมากนะตลาดนี่วัยรุ่น 90 นี่เห็นฉากนี้นี่ต้องรู้เลยฮะ
ตึงดึงตึงดึงเนี่ย
ต้องกดสูตร
ใช่ใช่ใช่แต่ตอนนี้นะอันนี้เป็นโลโก้แรกพี่ตอนนี้กำลังเปลี่ยนใหม่หมดแล้ว
<laughs> ต้องกดสูตร มีโลโก้ใหม่ออกมาแล้วในเร็วๆนี้
ใช่ครับทำกล่องทำอะไรใหม่หมดทุกอย่างเลยพี่
ครับ
นี่ขอ จัดแม็กไปให้ลูกพี่เขาเนี่ยรอจัดแม็กเอาจริงจัดแม็กให้พี่ล่าเขาเนี่ยรอเขาบอสเขากำลังดูโกดังให้อยู่
ฮะ โอ้โห
ดูราคาด้วยนะครับ
ไม่ไม่เดี๋ยวจัดให้เลยพี่เขาดูโกดังเอาของมาไว้ที่โกดังแล้วก็ให้
โอ้โห
เฮ้ยสวยสวย
เราขายที่ไทยด้วย
ครับ
สวยสวยตรงนี้เรา
อย่าง
จับโชว์น้องๆ
นี้นี่พอมีราคาคร่าวๆไหม
เดี๋ยวผมต้องดูราคาที่ไอ้นี่อย่างเดียวต้องแม่บ้าน
ครับ
แฟนผมเป็นคนแฟนผมกับลูกกำลังเขารู้ราคากันอยู่ผมก็มีหน้าที่ไปผลิตไปอะไรเงี้ยแต่ราคาแฟนผมเขาคุมกันอยู่ เราต้องไอ้นี่ด้วยว่า
เดี๋ยวเราพาไปชม
เพราะราคา
EP หน้าเลยไปเจอกับเจ๊ด้วย
ใช่ ใช่ใช่
ไปดูเรื่องของราคาของที่มี
ใช่ใช่อันนี้เพราะตอนนี้เขาคนก็ถามว่าไม่มีในไทยเหรอคือผลิตต่างประเทศก็ยังผลิตออกไปไม่ทันแล้วอะต้องทางนู้นเขาก็เอาจำนวนอะพี่สองตู้
แล้วก็โชว์รูม คือต้องขายเน้นออกส่งออกก่อน
สองตู้คอนเทนเนอร์เออใช่แล้วทำไมที่ไทยไม่มี เราเป็นคนผลิตจริงแต่เรา มันทำไม่ทันเพราะฝั่งนู้นเขาก็เอาแล้วแต่ตอนเนี้ยแต่ตอนเนี้ยก็โหฝั่งนู้นเขาอัดอย่างเดียวพี่เอ็กซ์ผมไป
ต้องก็รีบ ครับ
ที่โกดังเขามีโกดังทั้งหลายโกดังคือมีของพักของพักของไว้อะคือแล้วเขาก็กระจายให้ dealer เขา เราคือเราทำให้ของให้ทันอย่างเดียวอะเราไม่มีที่เขาแบบว่าใจนี่เร่งมานี่ก็สั่งมาอีกตั้งหลายตู้หกตู้อะ
ก็เดี๋ยวเจอใน EP หน้าเลยพาชมตลออวตารของช่างบอมด้วยแล้วก็
ใช่ใช่
พาไปชมช็อป อะไร
ใช่ใช่พี่
มีอะไรจำหน่ายบ้าง
ใช่มีเยอะ
ราคาเท่าไหร่เดี๋ยวไปคุยกับเจ๊กัน
เขาน่าแนะนำอย่าพกตังค์มานะครับ
ทำไมวะ
หมดแน่นอน
<laughs> เฮ้ยเครดิตได้
เดี๋ยวจัดให้อยู่แล้วบางทีมันอันนี้เขาเป็นแบบทำตัวอย่างมา
เอ อ ครับ
มันจะเป็นพวกมีโอ125เพาหลังมันจะไม่เหมือนกันแต่ผมว่าส่วนมากผมเน้นเป็นมีโอบ้านเราอะ
อ่าครับ
มีโอ115 ก็เป็นเพลาหลังก็ได้ใส่ด้วยกันได้เพราะว่างานแม็กอะไรเงี้ย
งานก็สวยอ่ะ
มันสวยสวยพี่
อืมมาดูกัน
ผมไปโรงงานมาแล้ว
ในส่วนของ Open 2+4 เสียยูกันดีกว่าว่าคันนี้นี่
คันนี้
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 นี่โอ้โห ตัวถังนี้จะเป็นตัวถัง DKT Collab
ใช่ใช่ครับ
อันไหนครับอันไหนอันนี้เหรอ
เฟรมนี่ ไงจะเป็น
อ๋อ
เหมือน
สังเกตได้เลยว่าตัว main frame จะเป็น
อันลอยป่ะ อันลอยป่ะ
อลูมิเนียม billet เลย
ใช่ใช่
ไม่ได้เป็น pipe ปีนี้นี่วางเป้าเกี่ยวกับ2+4นี่อยู่ประมาณไหนตอนนี้ สถิติล่าสุดนี้ลงไป
92
92
เรา เราก็อยากให้มัน อยากให้มันดีที่สุดอะพี่เราก็คือเราก็ยังไม่รู้ว่า
ครับ
เราจะทำเป้าได้เท่าไหร่เพราะเราอะคือปีที่แล้วก็ไปหมกมุ่นกับไอ้อวตาร
อืม
แล้วบ้านก็เพิ่งขึ้นตอนเนี้ย
ครับ
เหมือนจะลงตัวทุกอย่างก็เลยเรียบเรียงจัดลงจัดร้านให้มันเป็นระบบตอนนี้ก็ลุยแต่ส่วนมากก็จะสั่งซื้ออะไรเก็บไว้ที่เราคิดว่าเราจะออกมา ทำพวกอวตารหรือจะทำ Super Open หรือจะทำ2+4เราคิดยังไงเราก็สั่งของไปเก็บเอาไว้ก่อน
ครับ
แล้วเราก็เดี๋ยวเราก็ต้องค่อยๆคิดไปใช่เพราะตอนนี้เหมือนว่า
รวบรวมอะไรอะนะ
เราเริ่มช้ากว่าเขามันก็ไม่ลงตัวบ้านร้านเลินส่งของอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ถ้าสมมติมันลงตัวเมื่อไหร่มันก็จะดีแต่เราแต่ไงมันไม่ทิ้งแน่นอนรถแข่งยังไงก็ต้องลุย
ดำเนินการ
ใช่เพราะตอนนี้ก็ไปบ้ารถ GPS ด้วย
อุ้ย
ด้าเทสรถ GPS ด้วยอะไรด้วยไงพี่
อ่า ก็ถ้าเป็นในบล็อกเครื่องปีนี้แสดงว่าก็จะหันมาใช้บล็อกเครื่องเว็บเยอะขึ้น
ก็มันจะมีใช่ใช่ก็เป็นผมว่ามันก็จะเป็นพวกบล็อกเครื่องเวฟนั่นแหละใช่พี่
อืม สำหรับคันนี้ก็คือในทีม4คันนี้ถ้ากับว่าเราตั้งเป้าว่าถ้าเป็น2+4จะต้องมีเวลามาสัก 9.2
ก็เขาตั้ง
มีเวลาตั้งไปแล้ว
บางตั้งมาแล้วอ่ะ9.2เราก็ ยังไงเราก็ต้องให้ยังไงก็ต้องให้ดีหรือไม่ดีก็ใกล้เคียง
ต้องวิ่งอยู่ในเวลาที่เบียดกัน
ใช่ ยังไงก็ใกล้เคียงอ่ะพี่นะ
ครับ
เขาตั้งโจทย์มาให้เราแล้วนี่ตั้งมาซะเยอะเลยนะพวกตั้งมาซะเยอะเลยโหแม่งเขาวิ่งกันอยู่95
<laughs>
94แม่งพวกตั้งมา92ตายแล้ว
เรียกว่าแต่ละเป้าทำไว้นี่ไม่ธรรมดา
พาเราเหนื่อย โอ้โหสามจุด
อ่าฮะ
สามจุดนี่ ไม่ใช่เติมลมอย่างเดียวเราวิ่งได้เลย
<laughs>
แล้วแข่งรถมา ก็หลายปีเราก็ผ่านอะไรมาเยอะเราก็รู้อยู่แล้วพี่เราก็ต้องมันต้องขยันอย่างเดียวแหละ
อืมต้องขยันซ้อมขยันหาอะไรนะ
ต้องเก่งอิเล็กทรอนิกส์ด้วยไงพี่เดี๋ยวนี้มันต้องเอาพวกอิเล็กทรอนิกส์มาช่วยก็คือผมต้องปรึกษาพี่นั่นแหละเอาง่าย
ครับ อืมลองไหมลองไหมกล่องตัวใหม่
ๆได้นะพี่ก็ต้องมันก็ต้องอันไหน
เรียกว่าเป็น ระบบ
ดีๆก็ต้องเราก็ต้องลองดูนะเพราะว่าในทุนเขาก็มีแบบบางคนที่แบบ
อ่า
อยากลองอยากรู้อะไรอย่างเงี้ยพี่
ครับ
อืมก็ต้องลองไล่กันดู
เดี๋ยวจะมีระบบแบบรถที่สจใช้จะเป็นMac ECU ที่มีระบบ
อืม
Auto Tune
อืม
Closed Loop
เพราะเดี๋ยวนี้มันก็ต้องเป็นอย่างนั้นแล้วนะพี่นะ
มี Data Logger Real Time
สไตล์อย่างนั้นนะ มันง่ายๆก็เหมือนว่า เหมือนพวกรถบิ๊กไบค์เลยเอาง่ายๆรถพวกรถมันพัฒนาตลอดนะพี่นะ
ครับ ครับส่วนจะ Launch Control หรือไม่ Launch Control ก็เดี๋ยวดูคนขี่
อ่า
เพราะอย่างส่วนใหญ่ถ้าเป็น
ไอ้ตรงเนี้ยผมยังไม่ถนัดเลยยังไงถ้ามุดจะใช้ก็ต้องพึ่งพี่แหละเพราะว่ามันไอ้ตรงเนี้ย
ครับ
ยังผมยังไม่ได้ตามเลยอะ
อืม
ยังไม่ตามเลยว่าเขาไปกันถึงไหนอะไรอย่างเงี้ยเราก็ยังไล่อยู่ที่เราเข้าใจอยู่พี่ตอนเนี้ย
ครับอย่างในส่วนของตัวเครื่องยนต์ตอนนี้ก็สะสมอะไร
แต่ส่งเมื่อไหร่ได้ก็
มีอะไรแล้วบ้างที่ได้มาแล้วเนี่ย
สักหน่อย มันก็จะมีอย่างแข้งผมก็ใช้แข้งสจอยู่แล้ว
อ๋อ
แข็งกลางก็โทรมาถามอยู่วันนั้น
ครับ
บอกลูกพี่เดี๋ยวผมจัดให้มีราคามีราคา
อ่า
พิเศษให้อะไรอย่างนี้โทรคุยกันอยู่ครับ
ครับ
ก็มีแข้งเพราะแข้งสั่งได้อยู่แล้วจะเยื้องเท่าไหร่แทงเยื้องเท่าไหร่สั่งได้หมดตอนนี้ผมว่า
แล้วว่าแข้งมาแล้ว อย่างตอนนี้เราใช้เยื้องเท่าไหร่
ตอนนี้ผมใช้เยื้องอยู่ประมาณ7 มิล
7 มิล
ใช่
ครับ
5 มิล4 มิล5 มิล7 มิลอะไรเงี้ยแต่ที่ผมไม่ได้ไล่รถแข่งผมไล่รถหลังถนนอยู่
อืม
ใช่เหมือนว่ารถหลังถนนมันหาข้อมูลมันมีก็มีข้อมูลมันก็ข้อมูลไล่เลี่ยกันแต่ในสนามเหมือนมันจะจบไวใช่ไหมพี่แต่หลังถนนมันเป็นรถล่องรถอะไรเงี้ยเราก็ได้ทริปพังมั่งอะไรมั่งมันก็
ซึ่งตอน ซึ่ง อ่า
เหมือนประสบการณ์เหมือนข้อมูลเหมือนกันนะพี่ไล่รถพวกเนี้ยรถกิโลอ่ะ
ครับ อ่า ก็เรียกว่าได้เก็บข้อมูลมาพัฒนารถแข่งด้วย
ใช่บางทีมันไม่เป็นอย่างที่เราคิดเลยเราคิดว่าเฮ้ยมันต้องออกมาเป็นอย่างนี้ เราทำไปอ้าวแม่งไม่ใช่เว้ยแม่งคนละอย่างกันเลยมันเป็นอย่างนี้
อืม
มันเป็นรถกิโลตอนนี้ผมก็ไล่รถกิโลให้โบทนา test อยู่
ตอนนี้ทำความเร็วก็ไม่ธรรมดาเลยนะ 230เท่าไหร่
ก็ 234แต่มันเต็มไวนะ
อ่า
มันขึ้นไวมันไม่ได้แบบว่ารถ
เอาแล้วอย่างรถทิปใช้ฝาสูบอะไร
เต็ม ก็มีฝาสูบ Exciter
อ่าฮะ
ที่ใช้ง่ายๆนะ
ครับ
ฝาสูบ Exciter ที่ เอาตั้มบางพีที่เอาฝาสูบมาให้ test ให้อะไรเงี้ยครับ
อื
ลอ
ม
งดูตอนนี้แล้วก็เดี๋ยวจะมี ขาฝา CNC อยู่ตอนเนี้ย
ครับ
ว่าจะถ้ามีฝา CNC พวก ผมว่ามันจะแน่นกว่ากันนะพวกอุปกรณ์ข้างในอะไรเงี้ยนะพี่นะ
อืม เรียกว่าพัฒนาไปอีกขั้นหนึ่ง
ใช่ กำลังหาข้อมูลอยู่
ก็สำหรับปีนี้นะความคืบหน้าของการทำ2+4ของทีมงานช่างบอมรังสิต นะ
ก็มีอยู่4 คันเลยพี่ แน่ๆแต่ก็ มันมีเครื่องมีในใจบ้างแล้วเครื่องทำไม่เหมือนกันเลยฝาเซเตอร์
ก็เรียกว่าหลายสไตล์
ฝา ใช่หลายสไตล์
มีฝาเคเตอร์
ใช่แล้วก็
มีฝา
มันก็มีฝาของบางเซะที่
บางเซ
ที่
ที่ใช้แข่งเมื่อปลายปี
ใช่ใช่ แล้วก็มี ว่าจะมีฝาพี่ยูนทำมาให้
อ่า
อย่างเงี้ยครับก็หลายหลายหลายอย่างอยู่ลองดูว่ายังไงดีกว่าอะไรเงี้ย
ครับ ก็ฝาก FC ช่างบอม รังสิตติดตามไปด้วยนะเราก็จะมาถ่ายทำความคืบหน้าแล้วก็ใน EP ต่อไปเราจะถ่ายเว็บอวตารกันว่าซีซั่น2นี่วางแผนแบบไหน
ใช่ ใช่
แล้วมีอะไรแล้วบ้าง
ใช่เพราะว่ามันไม่หยุดอยู่แล้วพี่รถแข่งอ่ะ
นะ ครับ
แต่ตอนนี้ขอเคลียร์ตัวเองก่อนที่บ้านอะไรเงี้ยระบบที่บ้านมันยังไม่ได้ลงตัวไง
ครับ
ก็ทำยังไงได้ออกถ้ามีโอกาสออกทุกสนามแน่นอน
ก็เจอใน EP ต่อไปครับไป let's go
ครับ
ทุกสนามไม่ต้องถาม we are killing this shit อย่ามาย้ำหนึ่งในสาม we are killing this shit King Brad we are killing this shit King Brad we are killing this shit.